สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาอ่านหนังสือเรื่องเอ่อพระพุทธผู้เป็นนิรันดร์เล่มนี้อยู่นะคะ วันนี้จะมาอ่านในหน้าที่ เก้าสิบเจ็ด ค่ะ จะเป็นชื่อตอนที่ว่าโพธิสัตว์บนโลกมนุษย์ค่ะ เป็นตอนที่น่าสนใจแล้วก็ให้กำลังใจทุกคนมากๆเลยค่ะ เหล่าสานุศิษย์ของเรา อย่างที่เราได้กล่าวไปตอนเริ่มต้น อย่าได้คิดว่าหน้าที่ของท่านเป็นความอุตสาหะที่หนักอึ้ง ท่านได้รับมอบพลังที่ไม่มีใครเอาชนะได้ ประการแรก พลังนี้ถือกำเนิดจากความจริงที่ว่า ท่านเป็นบุตรของพระพุทธะ และประการที่สองจากความจริงที่ว่า ท่านได้ดำเนินชีวิตและศึกษา ในฐานะสาวกแห่งพระพุทธะ ผู้เวียนว่ายตายเกิดมาแล้วหลายร้อยหลายพัน และหลายล้านครั้ง ท่านเป็นบุตรแห่งพระพุทธะ ผู้ได้ศึกษาคำสอนของพระพุทธะอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นพลังที่ท่านมีนั้นเกือบจะไร้ขอบเขต จงเพลิดเพลินกับบ่อเกิดแห่งพลัง จงยินดีในปัญญาที่พวยพุ่งออกมา จงยกย่องพลังแห่งรัก ที่ไหลรินออกมาอย่างไม่หยุดยั้ง เมื่อท่านจารึกพันธกิจศักดิ์สิทธิ์ไว้ในใจ เมื่อท่านลุกขึ้นพร้อมความมุ่งมั่นเข้มแข็ง ที่จะบรรลุพันธกิจ แต่ละท่านจะกลายเป็นพระโพธิสัตว์บนโลกมนุษย์ ดินแดนนี้จะเต็มไปด้วยพระโพธิสัตว์บนพื้นพิภพ ปรากฏขึ้นพระองค์แล้วพระองค์เล่า ผุดขึ้นจากอุระของพระแม่ธรณีอันยิ่งใหญ่ เราปรารถนาจะได้เห็นด้วยตาตนเอง เราปรารถนาจะได้เห็นพระโพธิสัตว์มากมายบนโลกมนุษย์ เกิดขึ้นทั่วทุกหนแห่ง เราปรารถนาจะได้เห็นพระโพธิสัตว์มารวมตัวกัน เป็นกลุ่มคณะ ปรากฏทั่วไปทั่วดิน ทั่วดินแดน และลงมือทำงานที่ยิ่งใหญ่และทรงพลัง ดินแดนอุดมคติจะเกิดขึ้นบนโลกได้ด้วยวิธีนี้ พันธกิจของท่านคือการสร้างดินแดนอุดมคติ ท่านต้องสร้างดินแดนอุดมคติให้สำเร็จ ไม่ว่าอย่างไรก็ต้องสร้างขึ้นให้จงได้ พันธกิจนี้จะล้มเหลวไม่ได้ ดังนั้นจงอย่าเกียจคร้านที่จะเดินทาง ที่วันนี้ท่านได้เลือกเดินแล้ว ทุกขณะและทุกย่างก้าวมีความสำคัญยิ่ง สาวกแห่งพระพุทธะจงฉายแสงสุขสว่างอย่างยิ่งใหญ่ที่สุด ขณะที่ภาคเพียรเพื่อให้เกิดความก้าวหน้า ในการสร้างดินแดนอุดมคติบนโลกมนุษย์ นับแต่นี้เป็นต้นไปจงทิ้งข้อแก้ตัว และขจัดข้อความความเห็นผิดทั้งหมด ก้าวไปตามเส้นทางนี้อย่างไม่หยุดยั้ง ด้วยจิตใจอันเด็ดเดี่ยว ค่ะนี่ก็เป็นท่อนเอ่อข้อความนะคะที่มีพลังแล้วก็ให้กำลังใจมากๆค่ะ ถ้าเกิดว่าใครที่เคยศึกษาคำสอน Happy Science ก็จะรู้ว่าคำสอนของเรากว้างขวางแล้วก็ลึกซึ้งมากๆ แล้วก็อยากให้หลายๆท่านนะคะตระหนักถึงพันธกิจแล้วก็ส่งต่อสัจธรรมความจริงนี้ไปให้กับทุกคนบนโลกนี้นะคะได้ทราบค่ะแล้วต่อไปนะคะก็เรามาเริ่มต้น ไม่รู้ว่าตอนนี้ท่านได้ดูตอนกลางคืนหรือว่าตอนกลางวันแต่ว่าไม่ว่าจะเป็นตอนไหนๆนะคะก็อยากให้ท่านได้สวดมนต์อย่างน้อยก็หนึ่งครั้งค่ะเป็นประจำทุกวัน งั้นต่อไปเรามาเริ่มสวดมนต์กันเลยนะคะ วจนะแห่งความจริง บทพระธรรมเพื่อสำรวมจิตใจ ในห้วงจักรวาลมีแสง แสงนี้เป็นชีวิตแห่งพุทธะ ด้วยชีวิตนี้มนุษย์จึงได้มีชีวิต ด้วยชีวิตนี้จึงก่อกำเนิดประวัติการ ชีวิตเป็นสิ่งที่เป็นนิรันดร์และเป็นสากล แสงอันเป็นสากลสาดส่องมา ให้ความสว่างทุกหนแห่งทั่วพื้นพิภพ นี่คือแสงสวรรค์ แสงแบ่งเป็นเจ็ดสีดังรุ้ง เชื่อมโยงท้องฟ้ากับแผ่นดิน แผ่ขยายพระเมตตาจิตแห่งพุทธะ สีเหลืองสีแห่งธรรมคือคำสอน สีขาวสีแห่งความรัก คือการช่วยให้รอดพ้นบาป สีแดงสีแห่งความเที่ยงธรรม คือการเอาชนะความชั่วร้าย สีม่วงสีแห่งวินัย คือการบูชา สีฟ้าสีแห่งเหตุผล คือความคิด สีเขียวสีแห่งธรรมชาติคือความกลมกลืน และสีเงินสีแห่งศาสตร์ คือความพัฒนาก้าวหน้า อาสีทั้งเจ็ดรวมกันผสาน ส่องสว่างอาณาจักรแห่งพุทธะ อาณาจักรแห่งพุทธะคุ้มครองโดย พระโพธิสัตว์แห่งแสงสีทั้งเจ็ด ที่นี่เป็นแดนแห่งความรักและเมตตา ที่นี่เป็นแดนแห่งปัญญาและธรรมะ อันหนึ่ง นี่เป็นแดนแห่งจิตวิญญาณ จิตวิญญาณอีกนัยหนึ่งก็คือบุตรแห่งพุทธะ บุตรแห่งพุทธะอีกนัยหนึ่งก็คือมนุษย์ มนุษย์เป็นจิตวิญญาณนี้ จิตวิญญาณคือสติปัญญาความคิดที่ไม่ดับสูญ จิตวิญญาณเป็นพลังงานที่ไม่เสื่อมสลาย จิตวิญญาณเป็นทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง กายมนุษย์นี้ก็คือเงาของจิตวิญญาณ ประดุจเรือลำเล็กที่ลอยไปบนกระแสน้ำแห่งเส้นทางชีวิต เพราะเป็นเพียงแค่เรือลำเล็ก หากไร้ผู้บังคับ เรือก็จะลอยไปเกยตื้น ผู้บังคับเรือนี้ก็คือจิตใจ หากจิตใจเกิดผิดพลาด เรือก็จะล่องไปชนหิน แตกเป็นเสี่ยงๆ แต่ทว่ามีบทพระธรรมเป็นประดุจไม้ถ่อเรือ ที่จะช่วยบังคับเรือในกระแสน้ำเชี่ยว ให้เรือล่องไปในเส้นทางที่ถูกต้อง บทพระธรรมก็คือคำสอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้และทรงแสดงธรรม ซึ่งเป็นดั่งขุมทรัพย์อันมหาศาล ขุมทรัพย์มหาศาลนั้นก็คือบทพระธรรมคำสอน บทพระธรรมนั้นเป็นสัจธรรมที่จุดประกายให้กับชีวิตของมนุษย์ เป็นดังแก้วผลึกจากพระเมตตาจิต นับแต่บัดนี้ผู้คนทั้งหลายจะไม่มีผู้ที่หลงทางบนเส้นทางเดินชีวิต มือที่จะช่วยนำทางได้โบกขึ้นแล้ว เพียงก้าวมุ่งตรงไป ตามทิศทางของมือสีขาวนี้ ชีวิตมนุษย์นั้นมิได้จำกัดอยู่แต่เพียงช่วงชีวิตนี้เท่านั้น ในชีวิตของมนุษย์มีอยู่สามชั้นกาลเวลา คืออดีตกาล ปัจจุบันกาล และอนาคตกาล ถึงแม้อดีตจะผ่านพ้นไปแล้ว แต่ความผิดที่ก่อขึ้นในจิตใจจะยังคงค้างอยู่ ฉะนั้นจงพยายามเข้าใจผู้อื่น และย้อนทบทวนดูตนเอง ตนและผู้อื่นไม่ได้แบ่งแยก หากแต่เป็นหนึ่งเดียวกัน ต่างก็เป็นบุตรแห่งพุทธะ ดังนั้นจงมอบความรักต่อกันและกัน ดังนั้นจงเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ดังนั้นจงให้อภัยซึ่งกันและกัน นี่คือหลักคำสอนอันเป็นนิรันดร์ เป็นแสงที่ส่องสว่างความมืดมน ผ่านปัจจุบันและอนาคต ความมืดมนบนโลกนี้เป็นนรก ความมืดมนของโลกหน้าก็เป็นนรก ในเมื่อข้าพเจ้าทั้งหลายได้ลงมาสู่โลกนี้ นั่นคือดวงอาทิตย์แห่งสัจธรรมได้ขึ้นแล้ว ดวงอาทิตย์ที่กำลังขึ้นอยู่ณเวลานี้ เป็นแสงที่ส่องสว่างอนาคต นำทางไปสู่ดินแดนแห่งพุทธะ จากนี้ต่อไป บนโลกนี้จงปราศจากความแตกแยก บนโลกนี้จงปราศจากความหวาดระแวงต่อกัน บนโลกนี้จงปราศจากการกระทำสิ่งเลวทราม บนโลกนี้จงปราศจากจิตวิญญาณชั่วร้าย ในโลกหน้าจงปราศจากปีศาจชั่วร้าย จงเป็นโลกแห่งอุดมคติ มาถึงยุคยูโทเปีย ผู้คนทั้งหลายรักกันและกัน มีน้ำใจต่อกันและกัน เชื่อถือต่อกันและกัน ข้าพเจ้าทั้งหลายล้วนเป็นโพธิสัตว์แห่งแสงสว่าง ผู้บอกกล่าวและส่งต่อสารนี้ แสงสว่างเท่านั้นที่คงอยู่จริง ความรักเท่านั้นที่คงอยู่จริง สัจธรรมเท่านั้นที่คงอยู่จริง ข้าพเจ้าทั้งหลาย ผู้เป็นโพธิสัตว์แห่งแสงสว่าง ซึ่งมาผสานแรงร่วมกัน ผนวกพลังกันและกัน ขอปฏิญาณณที่นี้ว่า จะตั้งอยู่บนจิตอันเป็นกุศล และดำเนินชีวิตในวิถีทางตามพระธรรมคำสอน คำอธิษฐานต่อพระผู้เป็นเจ้า ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า เอลคันทาเร ท่านผู้เป็นต้นกำเนิดแห่งเหล่าแสงสว่าง พลังทั้งมวล ปัญญาทั้งปวง และความรักทั้งหลาย โปรดประทานแสงสว่างให้เราด้วยเถิด โปรดประทานพลังให้เราด้วยเถิด โปรดประทานปัญญาให้เราด้วยเถิด โปรดประทานความรักให้เราด้วยเถิด ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า พระบิดาของเรา โปรดคุ้มครองโลก ซึ่งเป็นดวงดาวแห่งความรักนี้ด้วยเถิด โปรดคุ้มครองเราให้พ้นจากสิ่งชั่วร้ายทั้งปวงด้วยเถิด โปรดประทานหนทางสู่อนาคตให้เราด้วยเถิด ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า ขอขอบพระคุณสำหรับแสงสว่างที่ท่านประทานให้เรา ขอขอบพระคุณท่าน ด้วยใจจริงของเรา คำอธิษฐานต่อเทพผู้คุ้มครองและเทพผู้ชี้ทาง ข้าแต่เทพผู้คุ้มครองและเทพผู้ชี้ทาง ผู้ซึ่งสถิตอยู่ในดวงจิตเบื้องลึกของข้าพเจ้า ผู้เป็นแหล่งน้ำแห่งชีวิต ผู้เป็นแสงแห่งความหวัง ผู้เป็นแหล่งที่มาแห่งปัญญา ผู้เป็นเกราะป้องกันแห่งความกล้าหาญของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าใคร่ขอวิงวอนท่าน ทุกๆวัน โปรดจงช่วยข้าพเจ้าบำเพ็ญเพียรตนด้วยเถิด ทุกๆวัน โปรดจงช่วยข้าพเจ้าขัดเกลาจิตใจด้วยเถิด ทุกๆวัน ได้โปรดให้แรงบันดาลใจในสิ่งที่ดี แก้ไขหนทางเดินชีวิตให้ถูกต้อง และคุ้มครองข้าพเจ้าจากสิ่งชั่วร้ายทั้งปวงด้วยเถิด โปรดช่วยชี้ทางให้แก่ข้าพเจ้าในทุกๆวัน เพื่อชักพาชีวิตของข้าพเจ้าให้ดียิ่งขึ้นไปด้วยเถิด ขอขอบพระคุณท่าน โอเคค่ะ ขอบคุณทุกคนค่ะ